สวัสดีปีใหม่จ้า พี่น้องจ้าสวัสดี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับสาวอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล เนาะจ้าเป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้ามื้อนี้ก็ทำภารกิจคือเก่าแล้วจ้าจะพาพี่น้องเขาไปไล่ควายมานอนน้ำนอนโฮมอยู่ทงนาจ้าบอกแล้วก็ไปกันเลยจ้า นี่เขากำลังยางจ้ะ หัวน้าของอุ้ย เอาควายไปลามไก่อยู่จ้ะแต่ว่าตอนเช้าก็สิเป็นพ่อบ้านเอาไปลามให้ก็คือพ่อใหญ่เสียงนั่นล่ะจ้า พ่อใหญ่เสียงวัดเราเอาไปลามให้ บัดนี้เราก็สิเป็นผู้ไล่ควายมาแต่ว่าอุ้ยก็สิไปลัด เอาควายนำเราก่อน นี่ก็เป็นหัวน้ากับมีถนนคอนกรีตแล้วจ้านี่ ความเจริญก็เริ่มสิมาฮอดแล้วล่ะ นี่ก็สิเป็นบริเวณหน้าแล้ง ก็สิประมาณนี้จ้ะ นี่ล่ะความแห้งแล้งเริ่มสิมาเยือนแล้ว เริ่มจะบ่มีหม่องล่ามควายแล้วจ้ะ หนทางกะ ที่สิย่างไปกับประมาณ กิโลหนึ่งได้จ้ะ นี่แหละจ้ะหน้าแล้งก็สิลำบากแน่หน้าฝนก็สิลำบากอีกแบบนึงหน้าแล้งก็ลำบากอีกแบบนึงจ้ะนี่ก็ ต้องย่างพูดล่ะ แบบ หนทางอีกยาวไกลอีหลีจ้ะพุ่น ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขาภูเขานี่ ก็เริ่มแห้งแห้งแล้ว ปีนี้หวังว่าคงจะบ่มีไฟป่ามาเนาะจ้ะ ปีกายนี่ไฟป่ามาใหม่ภูบักคัก เริ่มจะมีอาการเศร้าๆเนี่ยละเริ่มจะเมื่อยเราจะหอบขึ้นละ สังเกตเสียงเศร้าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้ายแล้วน่ะจ้ะ ไล่ควายอยู่ตอนนี้ เพราะว่า ควายเอามาลามไว้ โซนโซนทางนี้จ้ะ อยู่ใต้ป่ามันเขาเจ้าลงไปไกลเติบ แต่คิดว่าอ้ายน่าจะไล่ควายไปนอนน้ำ ที่หนองหินหนองหินก็จะฝากปลายุค้าหมองนี้จ้ะ เดี๋ยวเขาจะย่างกันไปเรื่อยๆกิโลหนึ่งแหละพี่น้องจ้ะ เฮ้ยบอกแล้วก็ ตั้งใจย่างอีกต่อก่อนจ้ะ นั่นก็เป็นทิวภูด้วยจ้ะ ทิวภูภูเวียงจ้ะ ถ้าเฉลี่ยออกจากน้าที่อุ้ยอยู่เนาะ ไปหาภูนี่กะ ระยะทางกะประมาณ สองกิโลกว่าจ้ะ ประมาณนี้ นี่เพิ่นกะเริ่มตัดอ้อยกัน ทั้งตัดทั้งปลูกอ้อยใหม่กะหลายจ้ะทำการเกษตรแถวบ้านของอุ้ยกะสิมีมันกับอ้อยเป็นหลัก ส่วนอุ้ยเกษตรหยัง เลี้ยงควายจ้า เลี้ยงควายอย่างเดียว เนื้อที่บ่พอที่สิไปเฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยคือเพิ่นหรอกเพราะว่า ถ้าเราแบ่งออกจากการ เลี้ยงควายไปปลูกอ้อยปลูกมันจั่งซี้เนื้อที่มันก็บ่พอในการเราเลี้ยงควายเลี้ยงวัวแม่จ้ะ แต่ปานนั้นก็ยังบ่เพียงพอก็ต้องมาอาศัยนาเขาเจ้า มาลามกินหญ้าในทุ่งนากินหญ้าใต้ตอเฟียงกินลูกข้าวประมาณนี้นะจ๊ะ นี่แหละจ้ะหนทาง สิ้นสุดถนนคอนกรีตแล้ว ต่อไปเพิ่นก็จะมาทำเส้นนี้ล่ะต่อ ต่อเนื่องอยู่จ้ะ เมื่อยโคตรๆ ถ้าเราตั้งใจย่างมันก็สิเมื่อยประมาณนี้เนาะจ้ะแต่ถ้าเราปล่อยควายมาเฝ้าเราไล่ควายมานำนี่ มันก็บ่เมื่อยเท่าใดเดะมันก็พอไปพอมาอยู่ ก็ถือว่าดีอยู่จ้ะ ป่านี่ก็ช่วงหน้าฝนก็สิมาเกี่ยวหญ้าในป่ายูคานี่แหละจ้ะนี่ มันจะเป็นหญ้าที่เพิ่นเคยปลูกเลี้ยงวัวมาก่อนมันจะเป็น หญ้าลูซี่หญ้ากินนี้จ้ะ นี่ก็ ย่างมา ใกล้สิฮอดแล้วจ้ะ ประมาณ จากนี้มานี่ประมาณแปดร้อยเมตรละ ประมาณนั้นแล้วจ้ะ ประมาณแปดร้อยเมตรแล้ว จากนี้ไปหาโค้ง โค้งหนทางมุมป่ายูคาไปหันไปหัน ก็สิฮอดหนองหินที่ พ่อใหญ่เสียงเอาควายไปนอนน้ำแล้วจ้ะ มื้อนี้แบบพาพี่น้องเฮามาย่าง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะอุ้ยก็อยากให้เห็นบรรยากาศหน้าแล้งบ้านอุ้ยคือกันว่า มันแล้งอีหลีแล้งสมชื่อจ้ะ ขนาดนี้ยังเป็น ต้นเดือนมกราเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ กุมภามีนาเมษาไปหั่น บ่อยากพากเลยจ้ะปีนี้ โอ้ยแฮ่งบ่ได้อัดเฟียงไว้ให้ควายซ้ำหนักจ้ะปีนี้ หนักเลย ก็น่าจะได้สั่งซื้อเฟียงอีกคือเก่าจ้ะเพราะว่า มัน ต้องตุนไว้เพื่อหน้าฝนพร้อม แล้วก็หน้าแล้งนี่ก็ ต้องได้มีไว้ให้กิน ก็ดีแน่ว่าเริ่มจะมียอดอ้อยให้เก็บแล้วจ้ะ แต่อุ้ยยังบ่ทันได้ออกหาเก็บยอดอ้อยเลยปีนี้ ถึงโค้งแล้ว เราก็จะเลี้ยวขวาไปฟัง นี่แหละจ้ะ เลี้ยวขวาไปเลย เดี๋ยวเราก็จะไปพ้อ ควายน้อยเจ็ดตัวนอนน้ำอย่างสบายใจ นี่ อันนี้คือรถอีเถาอุ้ยได้นี่ รถวิโก้อุ้ยได้นี่ อีกสักประมาณร้อยเมตรจ้ะ ร้อยเมตรเท่ากับฮอดละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามาออมสินย่างเร็ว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  มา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  ออมสินย่างมาย่างมา ผู้ใดเป็น เอฟ ซี น้องทับทิมกันนี่แหละจ้าย่างมาก้อนหมูเราพุ่น กับแม่เพื่อนน่ะ โอ้ ปาดโถผู้บ่าวไหมคือพอลุงพลังเถอะวะ บรรยากาศตอนควายไปนอนเว้น คุณน่ะย่างออกก้อนหมูที่ลี่ที่ลี่หุ่นนี้ทับทิมอ่ะ เห็นแต่ดากม้วนมิ่งกิ้งวะ
มันคืออยู่ทางถึงหนึ่งอยู่
อ๋อ มันกับหัวตลบมาน่ะล่ะ พุ่นแล้วมีกัน โอ้ คำลาคำลาพาลูกย่าง เบิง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 ควายหน่อยสองตัวสิแล่นแข่งกันอีกได้บัดนี้ เป็นหูหลุดเด้คันได้แล่น โอ้ เพิ่นได้นอนน้ำสระใหญ่อะ คือสินอนบ่อยากขึ้นไปเนาะ เบิ่งทับทิมกับอัน พุดตานดูพี่น้อง
แค่ปีหน่อยว่ะได้อย่างนี้ตัวใหญ่ก็หอฮอละ
โอ้ พอพันธุ์ดีเนาะ
ว้าแม่ไม่ไม่แม่สูงสมบัติอันนี้เลย
เอ้า บ่ได้ว่าแม่มันนั่นเด้ว่าพ่อพันธุ์มันดีเนาะ ไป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  ไปแล้วพุ่นน่ะ ไปแล้วพุ่นน่ะแล่นออกก้อนหมูอีกตั้งหากเลย เฮ้ยหยุดหยุด นำทางนำทาง เป็นบรรยากาศป่วนๆในการไล่ต้อนควายอีหลีได้จ้ามื้อนี้ โอ้ยเบิ่งดู จ้ามื้อนี้อุ้ยกะสิได้ขอลาจากคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวไปพบพ้อกันได้ในคลิปใหม่คลิปหน้าจ้ามื้อนี้ก็ ตอนควายไปนอนเวียนก่อน สวยแล้วจ้ามื้อนี้สี่โมงแล้ว จ้ามื้อนี้ก็มาส่งมอบความสุขกับบรรยากาศธรรมชาติของอีสานบ้านนาเฮาเนาะจ้า แดดส่องตาแห้งจ้ามื้อนี้ได้หยีหน้าหยีตาแล้ว มาเด้อมาเด้อวันเดียวเอ้ย ก็ลัดยากอยู่จ้ามื้อนี้เพราะว่าบ่บ่ได้ไล่มาทางนี้โดนแล้ว แบบ ทั้งมันทั้งอ้อยเขาเจ้าก็สิแบบ วุ่นวายแหน่จักหน่อยฝั่งนี้ก็อ้อยฝั่งนี้ก็มัน โตปวนนี่ก็บ่ยอมย่าง วันดี โอ้ยเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องวุ่นวายไผกับตาค่ะกับแม่นมื้อนี่ล่ะ อาจารย์มื้อนี้ก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบนึงเด้อจ้า ขอให้มีความสุขความเจริญเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ดังมุ่งมา่ปรารถนาเด้อจ้าเฮงเฮงปังปังร่ำรวยเงินทองจ้า